สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ คุณชายนะคะ พาเราออกทริปอีกแล้วค่ะ มากับนะคะศูนย์ Triumph นั่นเองโอ้โหวันนี้รถ Triumph สวยๆเพียบเลยค่ะ แล้วจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามดูนะคะ ตอนนี้ไปชมรถสวยๆกันก่อนค่ะ คุณชายวันนี้ไปไหน
วันนี้เราจะไปอุตรดิตถ์กันครับ
ไปที่ไหน
ไปเมืองลับแล
เมืองที่ห้ามพูดโกหกนะคะ ไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีก แต่วันนี้พิเศษกว่าเดิมแน่นอน ติดตามนะคะ นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปที่พักเราดีกว่านะคะ จะได้ไปเล่นน้ำอยากเล่นน้ำแย่แล้ว แล้วก็จะได้กิน อะไรนะ ข้าวพันผักอร่อยๆนะคะ ตอนนี้ประหลัดรอแล้วนะคะ ไปเราไปที่พักเลยดีกว่า นี่นะคะอุ๊ยสวยมากเลย ไปเลย
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็พามาชิมบรรยากาศ
อุ้ยอันนี้อะไรคะพี่เรียกว่าอะไรคะ
ข้าวพันผักค่ะ
โอ้ยข้าวพันผัก อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ข้าวพัน มีเรือ
แบบรวม
โอ
ค่ะ
ว้้าว
น่ากินน่ากิน
พันไม้ ปูอัด
แบบรวมเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
เที่ยวลับแลอุตรดิตถ์ต้อง
ที่นี่ครัวเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะพี่
เปิด3 โมงเช้าค่ะปิด5 โมงครึ่งค่ะ
ที่ไหนนะคะ
พลอยพนาลับแลค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋ออาหารเรามาแล้วนะอุ้ยสวยสวยสวย
ว้า ว
signature ที่นี่เลยนะข้าวพันผักแล้วก็นี่ไข่เจียว
นี่ต้องอันนี้ เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆ
เอ อนี
คุณชายชอบแน่นอน
่ ไข่เจียวพันปูอัดนะคะพันผัก
อันนี้มี4แบบนะคะ
คือที่นี่เนี่ยเขาจะติดกับสุโขทัยเนาะ
ทีนี้นะคะเราจะมากินอันนี้กันบ้างนะคะ
อืม
ปล่อยคุณชายทานไปนี่ เราจะมาทานตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวตักให้คุณชายครึ่งนึงมาคุณชายอาจารย์มา อันนี้เป็นไข่ม้วนนะคะ เป็นไข่ม้วนที่ ใส่ปูอัดด้วยนะคะ เป็นไข่ม้วนแบบนี้ แล้วก็ต้องมีกรอบๆด้วยนะคุณชาย
อืมต้องมีก๊อบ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 
นี่แล้วก็สามารถเติมคู่กับซอสได้ ใช่
แซ่บ
แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ วันนี้เราขอ จัดแบบพริกๆหน่อยแล้วก็เติม โอ้ยทุกคนดูเลย น่ากินมาก เราขอแบ่งครึ่งเลยนะคะ นี่ เอามา ลุย
อืม
กรอบๆด้วย อร่อยมาก ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาที่ ลับแลนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เราก็มาที่เดิมนะคะ ที่เราชอบมาก็คือบ้านพลอยพนาลับแลค่ะ แล้วก็ต้องมากิน นี่สองเมนูนี้ signature นะคะ ของเมืองลับแล ข้าวพันผักนะคะ แล้วก็ไข่ม้วนนะมี น่าทานมากทุกคนค่ะ ข้าวพันผักมีไข่ดาวด้วยนะคะ แล้วก็ไข่พันนะคะ มีหลายรสชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า คุณชายอยากเปิดด้วยอันไหนอ่ะหืม
อืม
คุณชายอยากกินไหนก่อน
อืม
หืม
กินกินกิน
กินอันไหนก่อนคุณชายอยากกินไหนลองกินไหนก่อน
อยากกินอันนี้ก่อนครับไข่ดาวไข่ดาว
กินเลย กินเลยกินเลย
อืม
มันเป็นข้าวพัน
อืมโอ
ไหนอ่ะ
้ อืม
มันเป็นข้าวพันผักนะ
เป็นอาหาร signature ของที่นี่นะเออโอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว
ดึง
อ่าฮะโอ้โห
เป็นแผ่นแป้ง
มันเป็นแผ่นแป้งเนาะแล้วก็เป็นไข่โอ้
แล้วก็ข้างในเป็นข้าว
อืม
อ่ะกินให้ดูหน่อย
โอ้
อืม <laughs> อร่อยไหมคุณชาย
อืม อืมอร่อยครับอร่อย
อร่อยมากนะคะทุกคนค่ะใครที่มานะคะลับแลต้องมากิน นี่แหละค่ะ พลอยพนาลับแลนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันคลิปต่อไปพาไปที่ไหน รถเจ้าถิ่นมา อย่าลืมกดถูกใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ